มาเบิ่งมาเบิ่งมาที่นี่ งัวพอผู้ใหญ่เด้อ ใส่ใส่มัน นี่บ่นี่แม่นบ่
พุ่นของผู้ใหญ่อยู่พุ่น
ตัวนี้ของไผจับไว้ซื้อ
ตัวนี้ของไผพุ่น
โอ้
ไปหาแม่มันไป
ไปหาลูกไป โอ้มันลงแม่มันเนาะ ลงแม่มันน่ะ เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ แม่สาวแม่สาวที่นี่ สาวคักๆสาวซิงๆเลยเนาะแต่มันโค้งมันดีเนาะโอ้ตัวนี้โค้งดี โอ้ตัวนี้เขาทาอยู่เด้อตัวนี้เห็นตัวนี้ล่ะ เนื้อหนังเต็มๆเลยเนาะ เมตร48เกือบ49กว่าหลายไปไหนตัวนี้ครับ เอาแม่สาวสวยๆสูงๆของ25,000เมตร48 49ได้อยู่ตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่านอยู่ กกหางดีเครื่องได้ครับผม แข้งขาเราครับพี่น้อง ยางดีบ่ทกบ่ถอนครับผม เอาสูงๆเลยมันได้จักเดือนละประมาณปีกว่า เกือบ2แล้วมั้ง2 ปีกว่าละ โอ้ยตีสมอยเลยเฮา25เนาะ25เอาจะได้25เด้อพี่น้องเบิ่งเอา แม่สาวไผเดียวได้ไปเลี้ยงไปเข้า แม่พันธุ์ได้บอกได้อยู่ดอกเพราะว่ามันงามอยู่ เครื่องได้พี่น้องครับ25 25เลขโทรศัพท์มา เบอร์มาเบอร์มาเบอร์
087 242
087
2844
087เอาไหม
242
087 242 0844 25เพื่อนมาตัวเดียวหูอยู่ครับมื้อนี้ เป็นอย่างไร ตัวนี้พ่อไปเรื่องพี่น้อง25ต่อเนาะใครอยากได้ก็ต่อครับผม เอาคือตัวนี้คืออยู่ ตัวนี้หลังจำกูมูผมแนวมึงแล้วเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วตัวนี้เราโอเคอยู่25มองขายที่บ้าน2โคขึ้นมากลางๆครับพี่น้องครับ โอเคไอ้พอละ ไม่ได้เลยคือนาง ซีริกซีรีกันเนี่ย
บ่รอดแล้วล่ะมื้อนี้
<laughs> เป็นวินเลยเนาะวันนี้เงียบไปเด้อวันนี้พี่น้องครับ อย่าเท่มาขายหลายสิมอง บอกพี่น้องแล้วจะเท่มาหลายเท่มาหลายมันสิเป็นแนวนี้เห็นบ่ โอ้ยอยากมีเงินซื้อลอตเตอรี่เด้ เท่มื้อนี้คือแดดได้เช้าเนี่ยมื้อนี้ 7:30คือแดดคักเนี่ย อุ๊ย <coughs> งัวหมดเตยคักๆตัวนี้ มื้อนี้เขาเทงัวไทยมาขายหลายพี่น้อง ไทยก็โดนไทยขี่กันเพราะว่าเป็นหยังเขาจังเทมาขายหลายเพราะว่า เขาหว่านเขากันเนี่ยงัวพวกนี้มันอยู่ในทุ่งนากันเนี่ย เขาหว่านเขาแล้วที่นี่เขาก็ เทมาขายกันน่ะ มีแต่ในห้อยเต็มสนามเลยพี่น้องครับมึงหางัวงามใส่ละงัวใส่ ตัวเดียวใช้เนื้อบ่ ใช้เนื้อครับ มื้อนี้เขาเอางัวไทยมาขายกันเนาะ ประเทศมันเขาวานเขากันนะ งัวประเทศนี้งัวมันอยู่ปล่อยอยู่ในทุ่งนาที่นี่เขาไล่ต่อ <laughs> ประเดี๋ยวแถวสีขอน่ะ แถวสีขอแถว เสาลงทานนี่เขาก็ว่านเขาพี่น้องประเทศนี้งัวควายเขาขายกันเทออกมา กระเทมาหลายมันก็ถือเด้อพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่
เอา13,500
13,000สายขุนไทยเนื้อไป บุญหนุ่มไฟ
แก
แก่ได้แก่ได้แก่อยู่เนาะ ปีกับปีแหละพี่น้องตัวนี้ เอาเบอร์มาก่อนเร็วเบอร์มาใส่เลขมา โทรศัพท์
096
096
648
648
7956
7956
โทรมาครับ
โทรมาพี่น้องครับ
สายเนื้อสายเนื้อ สายขุนสายเนื้อ
ต้นนี้สายบุญของไฟนะพี่น้องเด้อหมื่นเท่าไรก็
3,500
13,500เอาไปให้สายบุญของไฟพี่น้องตัวนี้บุญของไฟกำลังเล่นกันนะ เขาซื้อไปตกพูดเด้บางเทื่อ
เออ
เขาไปร่วมกันแล้วตกพูดกันเนี่ยแถวแต่ว่าล่าแถวศรีสะเกษมันบ่ให้จุดบั้งไฟทอหาพี่น้อง มันมีแต่บั้งไฟทอสามทีนี้คนบ่เล่นเขาไปเล่นยโสกันนะเขากำลังประท้วงอยู่ตัวนี้สสกำลังขึ้นอภิปรายอยู่พี่น้องครับคันแม่นได้ก็ รอฟังข่าวเบิ่งเด้อ13,500 บาทเอาเบอร์มีรอบนึง
096
ครับ
648
ครับ
7956
ได้แก่เนาะ ได้แก่ตัวนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้องราคามื้อนี้ โอ้
ราคาอ่อนนะนี่
ดูอ่อน
ขาย กระทรักหน่อยตัวนี้ยังไง4,000
แน่นอน
นี่ราคาห้อง
มื้อนี้ย่านเงียบอยู่มื้อนี้ย่านเป็นสมอยสมอยอยู่มื้อนี้ ย่านฮ้อนแล้วเว้ยประเทศนี้เอาเบิ่งก่อน มื้อนี้บ่มีงัวเลี้ยงงัวงามเด้พี่น้องมีแต่งัวเนื้อมีแต่งัวเนื้อเต็มตลาดเลย หมื่นกว่าบาท ใส่ละงัว ขายหมดล่ะ โอ้ยมื้อนี้เหลืออยู่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เงียบปิดเลยพี่น้องครับ ที่8 โมงได้เลยประเทศนี้ เอา มันมีแต่งัวน้อยมื้อนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งเท่านี้ก่อนเด้อ นี่เด้ยาย ใส่แล้วพ่อกับเมียละมาอยู่บ่พูดเนาะ เขาเจ้าเมียโตมานี่ นี่บ่ โอ้เอาพ่อของงามแล้วพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นซื้อมานี่พ่อกับเมียมานี่มาใส่เบิ่งนำแหน่ ใส่ง่อยใส่ ง่อยใส่อยู่นี่บ่